นาวา คุณจะไปไหนอะ นี่คุณไม่สบายเหรอครับ
คืนนี้ ผมมีที่ที่ต้องไปครับ
ไปไหน ให้ผมเป็นเพื่อนไหม
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมรีบไปรีบกลับนะ
นี่คุณมีอะไรปิดบังผมปะเนี่ย คุณรู้ไหม สิ่งที่ผมเจ็บใจที่สุดอะ คือแม้แต่คุณเอง ทำเหมือนผมเป็นคนนอก คุณไม่เคยบอกอะไรให้ผมเข้าใจเลย
คุณภูริศครับ ถ้าผมบอกความจริงกับคุณไป คุณสัญญากับผมได้ไหม ว่าคุณจะไม่ทิ้งผมอะ
นาวา ผมไม่รู้หรอกนะครับ ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะพูดกับผมมันคืออะไร แต่ผมสัญญานะครับ ผมจะดูแลคุณไปตลอด